กำหนดจิต กำหนดอยู่ในลักษณะของความหยุดนิ่ง เราต้องสร้างสัญญาการกระทำที่ต่อเนื่อง ให้มันต่อเนื่องกับลักษณะของการทำจิต ที่กำลังเพ่งดูทุกอย่างที่เคลื่อนไหว ก็เหมือนกับเพ่งดูเคลื่อนไหว ภายนอกเราต้องพยายามสะบัดผ่าน ก็คือไม่สนใจ ใครเดินผ่านมาผ่านไปเสียงใดอะไรดังเราไม่เอาอะ เราจะเอาก็คือความจริงในปัจจุบันที่กำลังกำหนดให้มันนิ่งสงบ แม้แต่ความคิดในใจเราทุกชนิด เราต้องสกัด ใช้ลมปราณภาวนาพุทโธกำหนดให้ชัด เพื่อการบริกรรมภาวนาในการสร้างตบะศีลสมาธิปัญญาเราจะมี อานิสงส์ ที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย หลวงปกป้อง ลืมตาเพ่งกสิณก็ได้ ถ้าไม่ไหวจริงๆจะไม่รู้เรื่อง ลืมตาแล้วเพ่งสมาธิหลับหรือลืมคล้ายๆกัน ถ้าจิตเราเพ่งแล้วนิ่งสงบ ไม่มีความนึกคิดสิ่งใดเจือปน สมาธิมันก็เป็นระดับหนึ่งแต่ถ้าดิ่งลึกเข้าไปด้วยการหลับตา วางสิ่งสัมผัสทั้งหมดทั้งสิ้นให้เป็นมัชฌิมาภายใน มันก็จะเป็นสมาธิ ที่ขั้นละเอียดชัดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เพราะนั้นสมาธิมันทำได้ทุกอิริยาบถ ไม่ว่าเดินยืนนอนนั่งทำงานอะไรก็ได้หมดจิตจดจ่ออย่างใดอย่างหนึ่งที่ไม่วอกแวกกับสิ่งอื่นๆมันก็เป็นสมาธิ ระดับหนึ่ง สมาธิมีหลายระดับ เพราะนั้นที่คนนั่งนิ่งดิ่งเข้าไปข้างลึกอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสมาธิที่ขั้นกลางขั้นที่จะเข้าไปละเอียดแล้ว เราต้องรู้จักการปลดปล่อยเช่นเขาสอนให้เราเนี่ยหลับตายไหมหลับเพื่อไม่ให้เรารับรู้ จากการรับรู้จนเราต้องเลอะเทอะกับความรู้สึกที่แบกรับสิ่งข้างนอก เข้ามากองฝังอยู่ในใจ จงลกลุงลังไปเสียหมด เพราะเราต้องพยายามทำสิ่งที่ลกลุงลังคาใจอ่ะที่เรา เกี่ยวเป็นตะเบ็ดเกี่ยวก็มาฝังเกี่ยวก็มาฝังอะไรๆก็อยู่ที่เราไปหมดอ่ะเรื่องอะไรของใครเรื่องอะไรตรงไหนอะไรเป็นยังไง มันก็อยู่ที่เราไปหมดจิตเราเลยไม่เคยสงบ ที่เรารู้สึกว่าจิตเราพอเราเริ่มทำจิตนั่งสมาธิใหม่ๆมันฝืดจังเลยมันขลุกขลัก มันไม่ราบเรียบไม่ราบลื่นมันไม่คล่องตัว มันแออัด มันมีภาวะที่ปั่นป่วน จากภาวะฤทธิ์ของการยึดติดจึงทำให้เกิด ภาวะของปฏิกิริยาชนิดหนึ่งทำให้เกิดภาวะความปั่นป่วนอึดอัด ทุก ในอาการที่ไม่สะดวกคล่องตัว อึดอัดในบางครั้งที่มันรู้สึกทรมานบางครั้งที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะบางครั้งจิตเราแน่น แล้วมันทรมานอ่ะมันไม่สะดวกพอหลับตาปุ๊บอึดอัดจังเลยเหมือนเข้าไปอยู่อะไรเข้าไปเจออะไรที่มัน แออัด ยัดเยียดอย่างนั้นเลย หลับตาแล้วมันไม่โล่งโปร่งบางคนจะเป็นนะหลับตาปุ๊บอึดอัดมันแน่น อยากจะรีบลืมตาด้วยซ้ำ เพราะมันไม่ไหว มันไม่ไหวที่จะหลับตากับการหลับตานานๆและทรมานลึกๆนั่นคือการฝังอารมณ์ การยึด อารมณ์มากเกินไป จนเกิดความหนักหน่วงเป็นทุกขเวทนา ภายในจิตเราด้วยซ้ำ จากที่เราแบกรับกดดันสะสมสะสมวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าจนจิตเรามันแย่กับการรับน้ำหนัก เราทำจิตเป็นโลกเกินไปเข้าใจความหมายไหมเราทำจิตเป็นโลกเกินไป โลกก็คือแรงดึงดูด ดูดอะไรเข้ามาตกอยู่ในโลกเป็นเต็มไปหมดเห็นไหมโลกเรานี่ตามกฎเกณฑ์ที่วิทยาศาสตร์ก็ค้นฟ้าโลกมีแรงดึงดูดเห็นไหม แต่ถ้าโลกไม่มีแรงดึงดูดเนี่ยของในโลกนี่จะหลุดออกหมดเลย ล่องลอยเคว้งคว้าง กระจัดกระจายออกไปหมดแหละ แต่ด้วยโลกเรามีแรงดึงดูด เพราะฉะนั้นเรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของจิตหรือโลก ก็คือโลกเราอะตัวตนของเราทั้งโลกนอกและโลกใน โลกในคือโลกแห่งการยึดติดตัวตนของวิญญาณอารมณ์ความรู้สึกเรา ที่เกิดจากใจเรา สิ่งปรุงแต่งเราเองโลกนอกกันเนี่ยสังขารรูปลักษณ์สิ่งของต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราด้วย มันเป็นโลกนอก เพราะฉะนั้นเราต้องมาทำโลกที่บอกว่าบำเพ็ญละโลกเคยได้ยินไหมที่ว่าทำบำเพ็ญธรรมเพื่อละโลก ลดโลก แห่งโลก โลคาพยาธิและก็โลกแห่งตัวตน โลกแห่งวิญญาณเห็นไหม คำว่าโลกตัวนี้ก็คือการยึดติด ที่แปลออกมาเป็นปริศนาโลกคือการยึดติดโลกคือแรงดึงดูดโลกคือน้ำหนัก โลกคือภาวะการหมุนเวียน เห็นไหมโลกเราหมุนรอบตัวเองเห็นไหมเราก็หมุนรอบตัวเองวันๆเราเคยสังเกตไหมว่าเราหมุนรอบตัวเอง360องศา วันหนึ่งเรากว่าจะไปหลับเราตื่นมาปุ๊บกว่าจะเราจะไปถึงค่ำคืนดึกดื่นที่เราต้องไปพักผ่อนหลังร่างกาย เราต้องหมุนรอบตัวเองนักกี่รอบกี่ทิศในวันหนึ่งกว่าจะเสร็จผลงานเราได้วันๆเห็นไหมเราก็หมุนรอบตัวเองอยู่วันๆอยู่แล้ว ในรูปลักษณ์ของเปลือกนอก แต่จิตเราอยู่ใจกลางของโลก ฝังอยู่ในโลก โลกนี้คือโลกแห่งชมพูทวีป โลกแห่งการยึดติดในธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าวิญญาณทั้งหก วิญญาณเรามีการโคจรสัมผัส ความรู้สึก ร้อนหนาวเย็นระคายเคืองอะไรมันสัมผัสอารมณ์ความรู้สึกเป็นเรื่องของวิญญาณด้วย และอารมณ์ผูกมัดรัดตรึงกันมา เพราะฉะนั้นเราพยายามทำที่ว่าละลายโลกลงไปทีละขณะ ก็คือลดแรงดึงดูดของโลกก็คือการยึดติด ในอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดทั้งสิ้นให้เบาบางลงไปที่ขณะก็คือบรรเทาทุกข์ ความทุกข์ก็มาจากการยึด เมื่อคิดเมื่อไหร่นี่การยึดติดแล้ว คิดอะไรแต่ละเรื่องที่บอกว่ายึดติดก็ขอให้เป็นยึดติดในฝ่ายที่เป็นกุศลเป็นสิ่งดีไว้ก่อน ยึดในการทำความดีไว้ก่อน ยึดในความว่าขาวข้นแต่ไม่สว่างใส เหมือนกับความเป็นมัชฌิมา ที่ไม่มีสีแสงไร้สีสันเจือปน ถ้าเหมือนกับความใสสว่างเขาเรียกมัชฌิมาอยู่ตรงกลาง ดำข้นมันเป็นกรรมผลงานที่ยึดติดนำไปสู่ความทุกข์ก็มักจะเปรียบเป็นสีดำก็คือกรรมในการกระทำของความชั่ว หรือนำความทุกข์มากมายก่ายกองที่เรียกว่ามลทิน อวิชชาทั้งหลาย แต่ความดีมันคือขาวข้น มันคือความข้นขาว ที่มันของสีขาว มันก็รู้สึกว่ามันก็สว่างสว่างแต่มันไม่โปร่งใสมันทึบแสงในภาวะของความขาวข้น แต่มันไม่ทึบแสงเหมือนสีดำที่มันทึบจนนำความร้อนสูงเมื่อโดนแสงสว่างแล้วสีดำเก็บความร้อนได้สูงกว่า เพราะนั้นความเป็นมัชฌิมาก็คือการบำเพ็ญที่เราลองทำตอนนี้เข้าอยู่ตรงกลางดีชั่ววางไว้ก่อน บุญบาปวางไว้ก่อนเหตุผลวางไว้ก่อนทุกอย่างวางหมด มีแค่จิตสติล้วนๆและก็ธรรมจะสอนเสมอว่าจงวางเฉยในความคิดทุกชนิดไม่ว่ามันดีก็วางไว้มันไม่ดีก็วางไว้เราไม่เอาเราจะเอาจิตเราจริงๆก็เหมือนนั่งบำเพ็ญเนี่ย ที่บอกว่าทำจิตล้วนๆให้ปกตินำสู่ร่องธรรมชาติ ธรรมชาติคือปกติที่ไม่เจือแต่งปรุงแต่งอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น เราอยู่ด้วยความปกติให้อยู่นานๆเหมือนลมภาวนาเนี่ยภาวนาภาวนาปรับความไม่ปกติจากความแบกรับขับสู้อารมณ์ความนึกคิดเรื่องราวสาระต่างๆที่เราต้องขบคิดปัญหาต่างๆที่เราต้องแก้อยู่เรื่อยๆเรื่องใครต่อใครเรื่องอะไรจนตลอดถึงตัวเรา ที่เราพยายามต้องจับจับวางวางจับจับวางวางจับเพื่อการดำรงผลงานและพร้อมที่จะแก้ไขให้ผ่านไปตลอดรอดทางผลที่ได้รับก็คือใจเราต้อง สามารถผ่านเหตุไม่ทุกข์ในเหตุไม่จริงจังในเหตุ สามารถผ่านเหตุได้ซึ่งคนเราทุกข์มันหนีไม่พ้นอยู่แล้วเมื่อเรามีปัญหาต้องแก้ต้องทำอยู่วันๆเราอยู่กับสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าฝุ่นละอองเช้าค่ำเช้าค่ำ เราต้องสร้างยึดต้องสร้างทำกันอยู่ตลอดเวลาในผลงานเมื่อจับยึดสิ่งใดอุปสรรคเหตุต่างๆก็เป็นตัวทดสอบอยู่มากอยู่แล้วไงคือมันมาเป็นเหตุเป็นเรื่องเป็นราวเมื่อเราทำอะไรขึ้นมาแต่ละเรื่อง มันไม่เหมือนการหยุดนิ่ง ของที่เราทำจิตเนี่ย มันเป็นเหตุค้างคาใจจากปัญหาต่างๆที่เราคาใจพอหลับตาปุ๊บเรื่องทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราคาไว้กี่เรื่องมันเริ่มผุดโผล่ต่อล้อถ่อเถียงความเป็นตัวตนแสดงความไม่รู้ว่าเรา เป็นสิ่งที่เกิดจากความบกพร่องที่เราสะสมมาเอง ด้วยอารมณ์ความคาใจมากมายก่ายกองที่เราต้องมานั่งเจียระไนจำชำระล้างจิตเราปัดกวาดจิตเราสิ่งดีไว้สิ่งร้ายสิ่งใดที่ไม่ควรเก็บก็ปัดออก ช่องใดที่ไม่เป็นช่องควรจะเก็บข้อมูลในภาวะอัตตายึดติดที่นำสู่ความทุกข์เราก็ คลี่คลายล้างออกข้อมูลใหม่ๆเข้ามาแทนที่นะ ทำให้เรามีการเก็บข้อมูลที่ดีๆเข้ามา มันก็ทำละลายเรื่องราวเก่าๆแก้ปัญหาสัญญาเก่าๆด้วยการทำปัจจุบันให้ดีขึ้น ทดแทนที่กันไปเรื่อยๆด้วยการทำความดีเพิ่มเติมจากความบกพร่องที่ผิดพลาดไม่สามารถถอยหลังไปแก้ไขได้แต่ปัจจุบันเป็นตัวเพิ่มเติมในสิ่งนั้นให้เจือจางได้ด้วยปัจจุบันก็เหมือนกับความที่เราบกพร่องเราเคยสร้างบาปสร้างความบกพร่องในชีวิตหลายรูปแบบเคยเบียดเบียนกันมาหลายลักษณะบางครั้งแทบจะจำไม่ได้เพราะยิ่งนานไปมันก็เริ่มลืมหรืออาจจะเป็นภพชาติอดีตแต่เราสามารถแต่งเติมของความดีที่สร้างขึ้นใหม่ได้มากมายไปสามารถทัดทานในข้อกรรมวิบากเหล่านั้นให้เบาบางลงได้ด้วยแรงทัดทานด้วยความดีที่สร้างขึ้นใหม่ในปัจจุบัน ก็เหมือนเราทำสมาธิไหมเรากำลังทำจิตไปไหนเรากำลังเดินทางจิตไปหาพระรัตนตรัย อันอาศัยศีลสมาธิปัญญาที่ภาวนาบำเพ็ญให้เกิดอานิสงส์รากบัวรากบุญรากกำลังของความเป็นเด็ดขาดของจิตใจที่เราตั้งมั่นในสัจจะที่จะพยายามทำตนเอง ให้เอาชนะกิเลสในใจเราตามกำลังที่ทำได้ที่อุตสาหะพยายาม ภาคเพียรอดทนที่เอาชนะใจตัวเองให้มันอยู่ในภาวะของความสงบนิ่งจากความที่เราคล้อยตามอารมณ์ความคิดเรามีอารมณ์เป็นใหญ่ความคิดเป็นใหญ่เราเชื่อตัวเองมาตลอดแต่เราไม่รู้ว่าความจริงยิ่งกว่านั้นยังมีอีกมากมายเราหลงติดกับเรื่องราวของความไร้สาระความเปลืองกับชีวิตในสังขารเปลืองอารมณ์เห็นไหม เราเปลืองบางทีเราใช้แรงกายจนเปลืองเกินขนาดแทนที่เอาแรงออกแรงกำลังกายไปใช้สิ่งที่เป็นประโยชน์เรากลายเป็นใช้แรงในการไปใช้การง่ำงันทุบตีแต่ที่เราใช้สมองในทางที่ดีเรากลายใช้สมองที่มีต้นทุนกำลังแห่งความดีจากได้มาจากอดีตไปใช้ในลักษณะอาหารด้วยการใช้ความเป็นเล่ห์กลอุบายต่างๆเล่ห์เหลี่ยมต่างๆที่มาประหัตประหารกันเองแบบนี้แทนที่เราใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ในการปกป้องรักษาประเทศชาติแต่เรากลับใช้อาวุธเหล่านี้มาทำลายกันเอง มีดดาบ ของมีคมทุกชนิดเขาก็ใช้ในลักษณะนำประโยชน์ ในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เกิดประโยชน์แต่เรากำใช้ในการที่ผิดก็ทิ่มแทงฆ่าฟันกันเองก็เลยกลายเป็นสื่อนำของทุกกรรมทั้งนั้นเพราะฉะนั้นทุกอย่างอยู่ที่ปัญญาเห็นไหมพระเจ้าจะเน้นว่าปัญญาเท่านั้นที่ทำให้คนเราพ้นทุกข์ได้จริง ก็คือการรู้เห็นความเป็นจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆอย่างเข้าใจโดยไม่สงสัยลังเลในการกระทำทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราไม่ต้องคาใจว่ามันทำแล้ว ถูกหรือแต่สัจธรรมของพระเจ้าจะสอนให้เราเห็นแปลงความจริงว่าคำสอนพระเจ้าเป็นสัจจะที่สอนเป็นคำตายไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ที่บอกว่ามีคำเป็นและคำตายคำเป็นดิ้นได้คำตายพูดไหนคำไหนคำนั้นตายตัว เพราะนั้นเขาเรียกว่าสัจจะ ก็คือความจริงคำพูดที่นำสู่ความจริงเหมือนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเห็นไหมเราทำสิ่งใดผลลัพธ์ต้องเป็นสิ่งนั้นตายตัวเหมือนเราบำเพ็ญภาวนาเห็นไหมคนเป็นร้อยเป็นล้านทั่วโลกกำลังวุ่นวายเห็นไหม ลบลาฆ่าฟันแย่งชิงอำนาจอยากโน่นอยากนี่กัน ล้มตายหายตายจากกันภัยพิบัติธรรมชาติเยอะแยะไปหมดทั่วมุมโลกตรงนู้นตรงนี้เห็นไหม ผลสุดท้ายคนเราเกิดมาที่ป้าบอกแล้วเกิดมาทั้งทีให้มีชีวิตมีให้คุ้มค่ากับชีวิตอย่าตายเล่นตายโลนเหมือนผักเหมือนปลาเราเกิดมายากหนักหนาขนาดไหนแต่เราเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องทำสิ่งที่ดีกับชีวิตให้มากที่สุดกว่าเราจะตายเมื่อมาถึง เพราะนั้นพยายามตั้งสติระลึกถึงการกระทำ พยายามสร้างผลงานดีๆไว้ส่งเสริมชีวิตวันข้างหน้า